คุณผู้ชมคะ เมื่อประมาณ 7 วันที่ผ่านมา โลกโซเชียลของกัมพูชาถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง หลังมีการเผยแพร่ทั้งภาพ ทั้งคลิป และวิดีโอที่ชี้ให้เห็นชัดว่า มีการขนย้ายจรวดเข้าสู่ระบบ PHL-03 หรือที่รู้จักกันดีว่าเป็นจรวดหลายลำกล้องประสิทธิภาพสูง ที่ใช้ในปฏิบัติการทางทหาร ภาพดังกล่าวถูกเขียนพาดหัวว่า เสียม สบายดีนะ เดี๋ยวเจอกัน ซึ่งสื่อความหมายชัดเจนว่ามีการส่งสัญญาณข่มขู่ใส่ไทยโดยตรง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน เหตุการณ์ที่ช่องอานมาจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้สร้างเสียงวิพากษ์อย่างมาก กัมพูชามีการลั่นปืนครบขนาด 81 มิลลิเมตรเข้ามาในเขตแดนไทยแบบจงใจ มีทั้งปืนกลที่เล็งตรงใส่ฐานทหารของเรา ไม่ใช่ยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่โชว์ แต่ตั้งเป้าหมายเพื่อหวังผลชัดเจน แต่โชคดีที่กำลังพลไทยปลอดภัยทุกนาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่กัมพูชาทำต่อมา กลับเป็นการจัดฉากตั้งกล้อง เชิญคณะผู้แทน IO เข้าไปเป็นพยาน ก่อนจะกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิง ทั้งที่ความจริงภาพรวมคือฝ่ายโน้นที่ยั่วยุเต็มรูปแบบ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีรายงานชัดเจนว่ากัมพูชาขนจรวด BM-21 เข้าประชิดชายแดนเรียบร้อยแล้ว และมีการโหลดพร้อมใช้งานแต่ยังไม่กดปุ่มคำถามคือทำไมยังไม่ยิง นักวิเคราะห์มองว่าพนมเปญกำลังรอจังหวะเพื่อใช้การยิงเป็นการโชว์บนเวที UNGA 80 หวังสร้างภาพว่าตัวเองคือผู้ถูกกระทำต้องจำใจป้องกันตนเอง ทั้งที่ความจริงคือการยั่วยุตั้งแต่ต้น แต่ที่น่าจับตาที่สุดคือ PHL-03 ค่ะ จรวดรุ่นนี้ถูกพูดถึงว่าอาจจะถูกนำมาใช้หากสถานการณ์บานปลายจริง แม้มีข่าวลือว่ากัมพูชาไม่มีจรวดขนาด 300 มิลลิเมตรพร้อมใช้งาน แต่หลักฐานภาพถ่ายและคลิปที่ออกมา มันคือการยืนยันทางอ้อมแล้วว่าอย่างน้อยของมีอยู่จริง เพียงแต่การกดปุ่มยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจีนอาจจะเป็นผู้เข้ามากดดันไม่ให้ใช้งาน เพราะหากจรวดเหล่านี้พุ่งเข้าใส่เป้าหมายพลเรือน ภาพลักษณ์ของจีนที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดก็จะเสียหายไปด้วย ดังนั้นคุณผู้ชมคะ จากภาพรวมทั้งหมดนี้สิ่งที่เราต้องมองให้ออกคือ นี่ไม่ใช่เพียงการขู่แบบเล่นๆแต่เป็นการสร้างสถานการณ์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทูต ทุกการยิงปืนครก ทุกการโชว์ภาพจรวด ล้วนเป็นการปูทางถ้าบิดเบือนข้อเท็จจริงให้ไทยดูเหมือนผู้รุกราน และเปิดโอกาสให้กัมพูชาสามารถอ้างสิทธิ์ในการตอบโต้ได้ แต่จากการประเมินในหลายฝั่งก็ยังเชื่อว่าการกดปุ่มจริง คงต้องรอจังหวะที่พวกเขามองว่าได้ประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่เพราะพร้อม แต่เพราะกำลังหาทางสร้างภาพให้ได้เปรียบในสายตาสังคมโลกมากกว่า สรุปก็คือ เหตุการณ์นี้ยังไม่จบ และจรวดที่ถูกโหลดเข้าไปแล้วนั้น ไม่ได้มีไว้แค่ให้ดู แต่พร้อมถูกใช้เมื่อกัมพูชาเห็นว่าคุ้มค่าในการเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นประการใดเม้นมาให้แอดมินทราบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ